เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเล่นไหมไม่รู้เลยมาตัวนี้ดีกว่ามาแล้วสแกนด้วยเ,เล่นให้เด็กมันดูเล่นให้เด็กมัมนดู Good luck. I'll hit Oh, Kai Doan, Kai Doan, Kai I will choose our location for battle. Prepare for battle. Oh, I just Yeah, enjoy your time. Oh, blood already. That's what happens when you get too excited. ต้องขอบคุณบูที่สุพังมาเลงไม่มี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 พลไม่มีพลมีฟาร์มหน้ามีฟาร์มหน้ามีฟาร์มได้โดดลงมาฟาร์มกันนะครับทุกคน Activating drive. jump แล้วปืนไปอยู่ไหนหมดเนี่ยขอปืนหน่อยได้ไหมมีปืนอะไรให้ผมไมขับขึ้นี่นี h สก e ดที่ร อะไรอะไรนี่ปัญหาอะไรหรอ,อ,อเพื่อนมันอย่างว่มันมีนกเกาะแถวนี้ไหมนะวิ่งมาที่นีกูลืม and everything here is gone for good. Let's explore this way. This location has been disturbed. 45 seconds. But we could just walk it. Gonna hop up here. Choke. About 30 seconds to be somewhere else. All father, give me sight. Whoa, oh, wire. Out. Attention, there is a new kill leader. 10 your ring closes. New kill leader. Show off. ก่องตกตรงไหนอ่ะเวลาหรอกเราอย่าไปคิดว่า่ันประจุ attention what captain ordering in up body shield here level two นมเปิดเพลงอะไรของมึงนี้อ่ะเปิดเพลงอะไรของมึงอ่ะถามว่าเขาเปิดเพลงอะไรของมึงฟังไม่เข้าหูมันบ่งบอกถึงอายุเว้ย เยกบวกวะอ้โหอะไรอะอะไรอะตีเราต้องเน้นบวกสิครับมันต้องเน้น เกมเกมนี้มันถูกสร้างมาเพื่อฆ่ากันถึงไม่ฆ่าเราก็ต้องโดนฆ่าจริงไหมยอุยตอย้ตกใจอุ้ยเอ้ยตกใจ อย่าหาว่าต่อยวิ่งนะเนี่ยมนันไม่มามนไม่มา่ม

Again again? round two, beginning ring countdown. Scanning the area. I saw someone, and I don't think they're selling cookies. The boy, but, before, but uh, here.

โดนหนึ่งนะครับผมโดนหนึ่งนะครับก่อนรอบปีสิบสี่นะผมผมสแกนได้เรื่อยๆสแกนได้เรื่อยๆผมพูดอะไรผมสแกนได้เรื่อยๆเข้าเนื้อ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 ไปสิบสี่เข้าเข้าเนื้อไปสิบสี่จะดู One one and Reloading! Reloading. Ah. Target there! Ah. shooting at me! Flag sent! Healing! Ah! talking oh. enemies, Nice kill! There long, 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 <laughs> <laughs> yeah. long, <laughs> <sighs> <laughs> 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 เ h e p a p a วไปนวองการเจอสกนเจออยู่ข้างลางะ a t เนัน t f อกจอจับของโนเนกล่องท้องกล่องกูยิง ในงานสะโคบสะโคบสะโถวถุยเหี้ยสะโคบสะนายอยู่นี่สะโคบทองสะโคบทองขอขอสะนายขอระเบิดหน่อยได้ไหมฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ตามันตายเพราะระเบิดเลยนะ กูรู้สึกว่ากูใช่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 ตอนนี้ตอนนี้กระสุนผมมีแค่146นัดเองถ้าถ้าบวกอีกตีน่าจะไม่พอนะผมสแกนได้เรื่อยๆได้ผมผมได้หมดอ่ะก็กุมก็กุมก็กุม One more minute, amigo. Rings right there. So close. So close.

from arc star. Marking our surroundings. an มันหนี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 มันโดดหนีมันโดดหนีไม่เป็นไรฟัรมเออฟังอย่าพึ่งนี่โน้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งวับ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 อย่าพิ่งวับโอ้ที่ผ่านละเออไม่ต้องวับไรสัสเพื่อนกูแม่งวิ่งอ้อมไปด้วยโน้นบัตรหนึงนะเพื่อนนะคือตอนนี้คือกระสุนกูมีหกสิบห้านัดเลยเพื่อนถ้าบวกกระสุนกระสุนส้ม ถ้าบวกตีก็ว่าไม่น่าพออะกูสแกนเรื่อยๆกูสแกนเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูเองกูดูเองกูดูเองขอขอขอมีกระสุนเฮ้ยใายทองใายทองใายทองมาเก็บมาเก็บมาเก็บให้เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อนมาเก็บใายทองไปเร็วไปเร็วไปเลยเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เออสกบทองก็มีใายทองก็มีไปเถเอ้ย เออเอาไปเลยนะก็ตัวก็ตัวเองไม่ชอบผัวเราจะเธอเธอก็ต้องไอ้นี่ดินอนนอนนอนมึงกับกูมึงกับกูมามาแนวหน้าเพื่อนให้ให้ให้เขาให้เขาอยู่แนวหลังให้สไนค์คอยช่วยยิงอยู่ตรงไหนนะเอาเราเล่นเล้ เล่นจะไหนมันต้องแม่นนะบอกให้ไม่มีไม่มีไม่มีตรงกูมาร์กต่อตรงกูมาร์กไอโซนสมุนนนที่อ่ะกระสุนกูไม่พอจริงๆนะนนนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋เพิ่งลงลงลงมาข้างล่างหาก่อนขอหาขอหาหากระสุนก่อนหากระสุนก่อน เกาะหนึ่งช่องมันเท่ากับมันเท่ากับเท่าไหร่นะเออแป๊บนึงเออให้ดวกันให้ดวกันไปเอาเปิแบบห้เปิดแบบห้เปิดแบบห้เปิด้ไม่เจอย่ 5 seconds until the ring closes. We've got time, but Tam not much. Tamer. Tamer. Come with me, over here. Making contact with enemy. 5 <tries> seconds until the ring You like coming close, huh? I think that. เราไม่ยตาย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 ตัวเลยไม่ยตายตัวเลยตัวไอ้ตัวอตัวมงนี่ตัวมึนตัวมันปั๊บ่อยู่ปั๊บอยู่ปั๊บอยู่ปั๊บอยุงปั๊บอยุงตัวไอ้ You are the Apex Champions. บอกแล้วครับผมจะให้พี่จับตัวนี้นะพี่พูดเลยนะ